สวัสดีค่ะ ครูหมิวติวเอง เพลงทุกเพลงบนโลกนี้มีคีย์เพลงหมดเลยนะคะ แต่ไม่ใช่ว่าเราจะสามารถร้องทุกเพลงนั้นในคีย์คีย์เดิมได้ เราจะต้องเปลี่ยนคีย์นะคะ ให้เหมาะกับช่วงเสียงของเรา วันนี้ครูจะมาบอกว่าช่วงเสียงคีย์ไหนที่เหมาะกับผู้หญิง และช่วงเสียงไหนที่เหมาะกับผู้ชายนะคะ ก่อนที่จะไปฟังเนี่ยอย่าลืมกดติดตามเพจนะคะ ถ้าใน YouTube ก็กด subscribe และกดกระดิ่งให้ครูหมิวด้วยนะคะ ในคลิปนี้นะ ครูไม่ได้มาสอนว่าเพลงนี้คีย์อะไร เพลงนี้คีย์อะไรนะคะ เพราะว่ามันจะซับซ้อนเกินไป ครูจะมาบอกว่าเพลงเพลงนี้เราควรจะบวกหรือว่า transpose key ไปที่บวกเท่าไหร่นะคะ ผู้ชายบวกเท่าไหร่ ผู้หญิงบวกเท่าไหร่ คนที่เล่นเครื่องดนตรีไม่เป็น แล้วก็เวลาร้องเพลงนะ จะร้องกับแอป YouTube จะเปลี่ยนคีย์ไม่ได้ค่ะ ถ้าคนที่ชอบการร้องเพลงจริงๆ ให้เรานะคะโหลดแอปพลิเคชันที่เป็นการร้องคาราโอเกะมา เพราะว่าในแอปนั้นจะสามารถกดเปลี่ยนคีย์ได้ หรือว่าถ้าเราอยากร้องในคอมพิวเตอร์นะ ก็มีโปรแกรมคาราโอเกะมากมายเลยที่เขาให้โหลดให้เราร้องเพลงกัน ในนั้นก็สามารถเปลี่ยนคีย์ได้ค่ะ เดี๋ยวครูจะเปลี่ยนคีย์ให้ดู เปิดเพลงที่เราอยากร้องคาราโอเกะนะคะ แล้วไปที่ปุ่มที่เขียนว่า Effect และกดเครื่องหมายบวกค่ะ ถ้าเราอยากร้องคีย์เดิมนะคะ เราก็ไม่ต้องเปลี่ยนคีย์ค่ะ ก็กดร้องเลย
มีวาฬตัวหนึ่งลอยว่ายน้ำมา ดูเจ็บช้ำทรวงอุรากว่าที่เคย
จะเห็นว่าคีย์มันค่อนข้างต่ำนะคะ ร้องไปก็ไม่เพราะเลย แล้วก็ไปที่คำว่า Effect ค่ะ แล้วก็กดเครื่องหมายบวกนะคะ บวกไปเลยค่ะ สี่ ก่อนนะคะ โดยพื้นฐานบวก สี่ ก่อน แล้วก็ร้องค่ะ
ตามรักสามเชยแต่สุดท้ายดันมาเกยตื่นน้ำตายจงจำไว้ว่ารักใคร
อ่ะ พอแล้วนะคะ เพลิน เพลินเชียร์ เห็นไหมคะว่าพอเราเปลี่ยนคีย์ปุ๊บ เราร้องง่ายขึ้นแล้วก็เพราะขึ้นด้วยค่ะ มาที่โปรแกรมคาราโอเกะกันบ้างค่ะ ครูหมิวเลือกใช้โปรแกรมนี้นะคะ แล้วก็เลือกเพลงนี้ไว้ มาดูกันว่าเพลงนี้นะคะ คีย์ต้นฉบับครูจะร้องได้ไหม
When I find myself in times of trouble, Mother Mary comes to me.
เนื่องจากว่ามันเป็นเพลงผู้ชายนะคะ เสียงก็จะค่อนข้างต่ำ ครูก็จะเลือกเปลี่ยนคีย์ค่ะ โดยโปรแกรมของครูนะคะ จะเปลี่ยนคีย์ตรงนี้นะคะ โดยการกดปุ่ม insert แล้วก็ delete นะคะ แต่ละโปรแกรมก็จะแต่ละที่ก็จะไม่เหมือนกันเนาะ insert ก็คือจะเป็นกดปุ่มบวกค่ะ บวกคีย์เรามาดูกันนะคะ ครูจะบวกสัก สี่แล้วกันนะคะ แล้วลองมาฟังกัน
When I find myself in times of trouble, Mother Mary comes to me, speaking words of wisdom, let it be.
จริงๆ เพลงนี้ครูยังบวกได้อีกนะคะ บวกแค่ห้าพอ
Speaking words of wisdom, let it be.
Let it be, let it be, let it be, yeah, let it be.
อ่าเป็นไงคะ พอเราเปลี่ยนคีย์ปุ๊บ เราร้องได้ดีขึ้นนะคะ มันอยู่เหมาะกับช่วงเสียงของเรา ฉะนั้น ร้องโปรแกรมคาราโอเกะก็เปลี่ยนคีย์แบบนี้ก็เพราะกว่าค่ะ และถ้าใครที่เล่นกีตาร์ได้นะคะ ครูแนะนำให้ซื้อคาโป้มาด้วยนะคะสำหรับคนที่เล่นกีตาร์อยู่แล้วยังไม่มีคาโป้นะคะ นี่เวลาเราคาดคาโป้เนี่ยให้เราคาดไปทีละ fret เนาะ นี่นะคะ คาดไปหนึ่ง fret ก็เท่ากับบวกไปครึ่งเสียง ไม่ใช่บวกหนึ่งเสียงเต็มนะ บวกไปครึ่งเสียง เราก็ดูว่าเพลงที่เราร้องเนี่ยมันสูงอยู่แล้วหรือเปล่า ถ้ามันสูงเราก็อาจจะคาดไม่เยอะ แต่ครูบอกอย่างนี้ค่ะ ไม่ว่าจะผู้หญิงหรือผู้ชายนะ เราจะบวกที่ สี่ถึงห้าค่ะ สี่ถึงห้า หมายถึง สี่ถึงห้า ครึ่งเสียงนะ ไม่ใช่ สี่ถึงห้า เสียง ไม่ใช่ C ไป D ไป E อันนี้ก็คือการบวกทีละหนึ่งเสียง จำไว้นะ บวกทีละครึ่งเสียงค่ะ ถ้าเพลงที่เราร้องคีย์ C แล้วเราไปบวกคาดคาโป้ที่ห้าปุ๊บ นะคะ มันก็จะกลายเป็น F คอร์ดที่เราเล่นน่ะ มันจะกลายเป็น F แต่เราก็เล่นคอร์ดเดิมนั่นแหละนะคะ อันนี้สำหรับคนที่เล่นกีตาร์ได้นะ แต่ส่วนใหญ่ทุกคนจะรู้อยู่แล้วค่ะ ในกรณีที่คนที่เพิ่งหัดเล่นนะคะ อาจจะยังไม่รู้นะคะ ก็คือคาดคาดไปเรื่อย ไม่รู้ว่าคาดเท่าไหร่ ก็คือกะเอานะคะ ลองคาดไปก่อน สี่ถึงห้า อันนี้สำหรับคนที่เล่นกีตาร์เนาะ ครูจะลองยกตัวอย่างเพลงที่มันเสียงต่ำนะคะ แต่พอเราเปลี่ยนคีย์ปุ๊บ มันจะเหมาะกับช่วงเสียงเราทันทีบ้านพี่สกลตอนนี้น่ะหนาวแล้วบ้านน้องทางนั้นน่ะหนาวยังพี่คิดถึงกันอีกแล้วแต่ว่าตอนนี้น้องมีผู้สาวยัง อันนี้เป็นเพลงผู้ชายที่ถ้าครูอยากร้องเนี่ยครูก็เปลี่ยนคีย์บวกไปเลย อ่ะบวกสี่ นะคาโป้สี่กันไปเลยนะคะ ก็เล่นในคอร์ดเดิมแต่ว่าคาดคาโป้สี่บ้านพี่สกลตอนนี้น่ะหนาวแล้วบ้านน้องทางนั้นน่ะหนาวยังพี่คิดถึงกันอีกแล้วแต่ว่าตอนนี้น้องมีผู้สาวยัง เป็นไงคะ เพราะขึ้นเยอะเลยเราไม่ต้องไปฝืน คนที่ฝึกร้องเพลงทุกคนต้องเข้าใจเรื่องนี้นะคะ ถ้าเราร้องเพลงนี้ต้นฉบับคีย์อะไรไม่รู้แหละ แต่เราต้องจำว่า เราร้องคีย์ต้นฉบับหรือเปล่า ถ้าคีย์ต้นฉบับก็จดไว้ แต่ว่าถ้าเพลงนี้เราต้องเปลี่ยนคีย์เราก็ต้องจดไว้เหมือนกันค่ะ ว่าเพลงนี้เราบวกสี่บวกห้าหรือว่าบวกแค่หนึ่งแค่สองวิธีการก็คือเราต้องไปลองร้องท่อนฮุกเพลงนั้นดูก่อน เพราะส่วนใหญ่เนี่ยเพลงส่วนมากถ้าสูงอ่ะมันจะสูงที่ท่อนฮุกนะคะ เราก็ลองร้องดูก่อนว่าเออมันสูงมากอยู่แล้ว เราก็อาจจะบวกแค่สามก็ได้นะสำหรับผู้หญิงผู้ชายบวกแค่สามก็ได้ ไม่จำเป็นต้องบวกสี่บวกห้าเสมอไป ในกรณีนี้เนี่ยครูหมายถึงว่าเพลงส่วนมากมันจะเป็นแบบนั้นนะคะ บวกสี่ถึงห้าถ้าสมมติว่ายังต่ำนะ คุณก็บวกไปหกก็ได้ค่ะนะเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องรู้นะคะ ไม่รู้ก็ต้องรู้แหละนะสำหรับนักร้องนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ครูหมิวด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ